ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตาม ถังหมายเลข30นะครับ เพราะว่าเป็นระยะที่ใกล้จะเข้าแด้แล้วครับบางตัวที่ผมทำไว้ก็จะเข้าแด้แล้วนะครับ แต่บางตัวก็ กำลังจะทำโพรงซึ่งเราจะต้องมาทะลุโพรงมันก่อนนะครับ แล้วก็มีหลายๆตัวจะให้ดูต่อไปว่าคือ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นตัวใกล้ๆสุดท้ายนะครับที่ทำโพรง แล้วตัวของ ตัวอื่นที่ทะลุโพรงไว้ก็มีอยู่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ นะครับอันนี้เรามาทะลุโพรง เห็นไหมครับ
จุดขาวๆ
ครับจะเห็นแล้วนะครับตัวเริ่มเหี่ยวนะครับ เราก็จัดการขูดทะลุโพรงมันดีว่าเม็ดมันเป็นเม็ดที่ละเอียดนะครับ ขูดทะลุง่ายชุดนี้ นะครับเห็นไหมครับโพรงใหญ่นี่แสดงว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวที่เข้าโพรงสุดท้ายส่วนมากจะ เป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นี่ใช้พ่อพันธุ์ตัวเดียวกันกับ ถังอื่นๆนะครับถัง22ก็ใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกันแค่ตัวแม่พันธุ์แค่นั้นเองจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
แต่ตัวนี้คือถังหมายเลข30นะครับ
นี่คือถังหมายเลข30นะครับพอเราทะลุโพรงแล้วเราก็แต่งปากโพรง ครับ แต่งปากโพรงแค่นี้นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ดินตกเข้าไปในโพรงนะครับ ก็ถือว่าจบแล้วครับ แล้วก็สามารถเอามันออกมาดูได้นะครับ นี่คือมันได้ที่แล้วนะครับคือมันเหี่ยวเต็มที่แล้วครับ เหี่ยวมากนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่เหี่ยวเต็มที่แบบนี้มันอาจจะหนีโพรงได้เลยครับ นี่ตัวโตมากนะครับเราเอาใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วเรามาดูตัวอื่นที่เราทะลุโพรงไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูตัวอื่นนะครับที่เราทะลุโพรงไปครับ เห็นไหมครับตัวอื่นก็จะเป็นดักแด้แล้วนะครับเห็นไหม ตัวที่เราทะลุไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นดักแด้แล้วนะครับตัวนี้ก็ดักแด้ก็งามใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยหมายเลข30ก็ติดอยู่ก้นถัง ก้นกระปุกเห็นไหมครับ ฟอร์มสวยอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ด้วยนะครับว่าจะเป็นฟอร์มไหน นะครับ
ถ้าพ่อพันธุ์ตัวโตแม่พันธุ์ตัวโตก็มีโอกาสที่จะตัวโตนะครับอาจารย์
ครับมีโอกาสโตๆอาหารสมบูรณ์ด้วยนะครับแต่ชุดนี้รู้สึกปีนี้อาหารรู้สึก มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดักแด้ฮะ เห็นไหมครับทรงจะคล้ายๆกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ ทรงจะคล้ายๆกันนะครับผมจะไม่เอาออกมาแล้วตัวนี้นะ มีตัวเมื่อกี้ที่เราทะลุทีหลังนี่นะครับที่ตัวโตแต่ว่ายังไม่เป็นดักแด้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดักแด้นะเห็นไหมทรงเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทรงคล้ายๆพ่อนะครับ แต่ถ้าเป็นแม่สายใหญ่อีกตัว เดี๋ยวผมจะให้ดู อีก ถังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพ่อตัวเดียวกันแต่แม่คนละสายนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทะลุนะครับเพราะว่า เรายังไม่เห็นทำโพรงครับ แล้วก็มีหลายหลายอย่างนะครับมันแล้วแต่อายุมันนะครับความสมบูรณ์ของมัน นะครับก็มีหลายตัวที่เป็นดักแด้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแล้วนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ยังไม่กล้าเอาขึ้นมาเพิ่งเป็นตัวนะครับ
อืม
นี่เป็นตัวแล้วครับ
กำลังผึ่งตัวให้แห้ง
เป็นตัวให้แห้งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทะลุเพราะยังไม่เจอ เราไปดูอีกถังนึงครับซึ่งเป็นพ่อตัวเดียวกันแต่แม่คนละสายนะครับ ตัวนี้ครับมาดูตรงนี้ครับซึ่งเป็นดักแด้แล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกฟอร์มนะครับ นี่คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวอย่างหมายเลข22 ซึ่งเป็น พ่อตัวเดียวกันแต่แม่คนละสายนะครับ รู้สึกว่า จะไปไหนละ22แต่แม่คนละสายนะครับดูครับ จะได้ความแตกต่างคือรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะแม่สายก็จะมีทรง ตัวโตมากครับตัวนี้โตกว่าเยอะครับ
อืม
นะครับนี่คืออีกสายหนึ่งนะครับ แม่อีกสายแต่พ่อเดียวกันนะครับ
โอ้สวยครับตัวนี้
นะครับเดี๋ยวก็ดูอีกมีสวยกว่านี้ครับ มีสวยกว่านี้โดยเฉพาะสายนี้นะครับที่เป็นพ่อเดียวกันกับถัง30นะครับ ผมก็ พยายามคัด จะ22ใช่ถัง22นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกถัง นี่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับมีสวยกว่านี้นะครับ มีสวยกว่านี้ให้ดู นี่ครับ นี่ก็น่าจะเป็น22กันครับ ตัวนี้ดูได้เลยนะครับเอาออกมาให้ชมได้เลย สวยมากครับ
อืมตัวโตมากครับ
โตมากครับ โตมากแล้วครับขึ้นอยู่ขนาดของไซส์ของแม่ด้วยนะครับ
อืม นี่ตัวยาวกว่านิ้วอีกครับ
ตัวยาวกว่าครับ จะสุดปลายมือแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมมีให้ดูหลายตัวครับชุดนี้สวยๆทั้งชุดเลยครับทั้งคอกเลยนะครับ คือข้อไหนเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับคือเหมือนกันทั้งคอกครับ นี่ไม่ใช่22ดู22 22ก็จะเป็นเหมือนกันทั้งคอกครับสวย ความสวยนะครับ ขนาดของลำตัวนะครับ
ตัวนี้ก็ใหญ่ครับอาจารย์
ครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ สุดปลายนิ้วผมเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอามือไปนะครับ ครับสำหรับถังที่30วันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นละตัวนี้เป็นถังที่22ซึ่งเป็นพ่อตัวเดียวกันกับถัง30แต่ไซส์ขนาดแตกต่างกันนะครับแล้วแต่สายแม่ด้วยครับสำหรับ ถัง ที่30วันนี้ ถือว่าเป็นใกล้จะเป็นนาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าหากเป็นตัว ย้ายลงดินเมื่อไหร่นะครับ นำไปพักตัวลงดินเมื่อไหร่ เราก็จะไปรอช็อตสุดท้ายก็เรื่องของ การนำขึ้นสู่อ้อยอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ